หลับไปสักพักใหญ่ๆอ่ะไม่แน่ใจจริงๆว่ากี่โมงตอนนั้นกลับได้ยินเสียง
อืม
เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยขึ้นมา
อืม
แล้วก็ชาชาชาอยู่
อืม ๆ
ด้านทางด้านหลังเรา
อะฮะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะได้ยินอ่ะสิ่งเดียวที่คิดเลยสิ่งแรกคือ ไฟช็อตแล้วกำลังมีอะไรไหม้หรือเปล่าเพราะลักษณะมันเหมือนแบบเวลาไม้ถูกไหม้ไฟประมาณนั้นน่ะเสียงเปรี้ยป้าเปรี้ยป้าประมาณนั้นเลย
อา เออ ๆๆ เออ
แต่พอกำลังจะพลิกตัวกลับไปดูเนี่ย เพิ่งรู้สึกตัวว่าตัวเองอ่ะ ขยับไม่ได้
เออ
ตอนนั้นสิ่งที่ขยับได้มีแค่ตัวลูกตาอย่างเดียว
ครับ
นอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมือเท้าอะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ในท่าที่พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับอยู่เป็นเด็กทารกนอนกอดอยู่อย่างนั้นเลย
เออ เออ
ซึ่งพอพี่อ่ะด้วยความห่วงเพราะว่ามันยิ่งได้ยินเสียงเนี่ยดังมากขึ้นที่สำคัญ มันไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียว
อืม
มันเริ่มมีกลิ่นไหม้ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันร้อนผ่าผ่ามาเหมือนกับมีไอร้อนมาที่แผ่นหลัง
ครับ
ชัดเจนแล้วว่าไฟไหม้แน่ๆตอนนั้นน่ะกลัวว่าบ้านจะไฟไหม้
เออ เออ
จะตะโกนเรียกใครตอนนั้นก็ไม่มีเสียง
ครับ
จะทำยังไงได้ก็เลยใช้ไอ้ลูกตาของเราเนี่ยที่พอเหลือกไปได้ดูว่าตกลงแล้วมันคืออะไร
มอง เออ
แต่ด้วยความที่ว่ามันหันไม่ได้ก็เลยทำได้แค่เพียงเหลือบตาไปดูที่ปลายเท้า
ครับ
ซึ่งมันเป็นจุดที่เราวางทีวีไว้พอมันปิดทีวีเนี่ย
อืม
แสงมันสะท้อนมันก็จะเป็นจอดำๆและพอให้มันเห็นบรรยากาศภายในห้องมั่ง
เออ เออ
ซึ่งสิ่งที่พี่เห็นตอนที่พี่มองไปน้องชม
ครับ ครับ
มันมีร่างดำๆแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนคนที่ถูกไหม้ไฟอ่ะ
อะฮะ
ยืนอยู่ตรงสุดริมห้องของพี่ห่างจากตัวพี่ประมาณสาม สาม สี่เมตรได้
เออ ๆ
แล้วพอพี่เห็นแบบนั้นน่ะสิ่งเดียวที่คิดได้ก็คือ sleep paralysis
เออ
ฉันวิตกจริต
เออ
ชัวร์ไอ้นี่คือเรามโนเองบอกตัวเอง
เออ
ไม่มีทางเป็นไปได้
เออ
ไม่ใช่แน่ๆ ใจก็คิดไปถึงสิ่งที่อาจารย์บอก
เออ
นับถอยหลัง
เออ
พี่ก็เริ่มเลย ค่อยๆนะใจเย็นๆนะ
ครับ
นับสิบ พอพี่นับสิบปุ๊บสิ่งที่ได้ยินคือเสียงเปรี้ยปราเปรี้ยปราแล้วก็เสียงแบบชาชาชาดังลั่นมา
เออ
ซึ่งพี่อ่ะมองอยู่ที่ไอ้ตรงเงาสะท้อนที่จอทีวี
จอ ครับ
ภาพที่เห็นคือไอ้ต้นเสียงมันคือการขยับตัวของไอ้ร่างนั้นน่ะ
อา
มันก็เลยชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่พี่ได้ยินตอนแรกที่เปรี้ยปรามันมาจากไอ้ร่างนั้นจริงๆ
เออ ที่ขยับ
ตอน